สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ติดตามช่องศรีคงรักษ์นะครับ วันนี้กระผมได้นำพระ วังหน้าที่สมเด็จพุทธาจารย์โต ได้สร้างและปลุกเสกไว้ เป็นพิธีใหญ่และเข้มขลังมากนะครับ องค์นี้ สร้างประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับ ตามตำนานพระวังหน้าในหนังสือ สมเด็จพุทธาจารย์โตอริยสงฆ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยร้อยโทประเสริฐ มณีเลิศ ได้รับคำอนุโมทนาจากสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัชนะสงครามอดีต เจ้าวาดวัดระฆังเจ้าคุณเที่ยง และ ศาสตราจารย์พิเศษเสถียรพงษ์วรรณปก มีหลายบุคคล ได้ให้ความสำคัญนะครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งยังมีข้อมูลอีกมากมาย ที่หลายฝ่ายให้ความสนใจ และยังมี พระที่เป็น เนื้อคาโซดินีหรือ อัญมณี พลอยเนื้อแข็ง ที่ด้านหน้า ติดแผ่นทองคำแท้สร้างปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ที่มี ตราหรือการแกะสลักที่เป็น พระธาตุพนมอยู่ด้านหลังนะครับ จะสร้างปีเดียวกับ พระเนื้อหยกหรือ คาซูดินีหรือพลอยเนื้อแข็งนะครับ มีพิมพ์ต่างๆมากมายนะครับที่สร้างในวาระนี้ และเอาไปบรรจุไว้ที่ วัดพระแก้ววังหน้าหรือวัดบวรสถานสุทธาวาส ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ ในกลุ่มนี้จะมีพระ หลายวัด จะมีทั้งวัดบางขุนพรหมนอกวัดบางขุนพรหมในวัดระฆัง วัดเกตชัยโย ซึ่ง รวบรวมให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับเพื่อบรรจุอยู่ใน พระธาตุพนมจำลองนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บรรจุ ไว้ในพระธาตุพนมจำลองนะครับ มีหนังสือของอาจารย์พลนิลผึ้งก็เขียนไว้นะครับ มีทั้งพระเจ็ดสี สัตตสิริและ ห้าสี เนื้อเบญจรงค์ห้าสี สร้างปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง ก็บรรจุไว้นะครับ เป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ใหญ่โตมาก ซึ่งสมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นเจ้าพิธี และในคลิปของอาจารย์โจ๊กก็ได้นำพระ ที่มีลูกปัดและ เศษอัญมณีที่โรยอยู่ นำไปตรวจด้วยเครื่องตรวจที่ได้มาตรฐาน ที่นานาประเทศได้ใช้นะครับค่าความแข็งของเพชรพลอย อาจารย์โจ๊กก็ได้ตรวจ พบ ค่าความแข็ง ก็ อยู่ที่ค่าความแข็งของพลอยเนื้อแข็งนะครับ ทั้งลูกปัดและพลอย เศษพลอยที่โรยอยู่บริเวณในองค์พระ และมวลสารที่อยู่ด้านในที่ผสมก่อนที่จะติดพลอย ก็มี ตำราเขียนไว้ว่า เป็นผงปูนเก่าโบสถ์เก่าต่างๆนะครับ และก็มีมวลสาร หลักๆของสมเด็จโต คือผงวิเศษทั้งห้า และอีกหลายอย่างนะครับ เพราะพระแต่ละ ที่ หลากหลายมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งพระองค์นี้ พิมพ์ทรงจะสมดุล สวยงดงามมากเลยนะครับ ลูกปัดที่ฝังอยู่เป็นลูกปัดสมัยทวารวดีนะครับ เป็นลูกปัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง อายุ เป็นพันปีนะครับใครได้ไปครอบครองถือว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการอันสูงมาก ตามตำราเขียนไว้แบบนั้นนะครับ ส่วนเพชรพลอยที่เป็นสีเขียวสีแดงที่โรยอยู่นี่ก็เป็นเพชรพลอย เป็นพลอยดิบนะครับ เป็นพลอยดิบที่ทางพม่าเขมร เอามาถวายนะครับ มีที่มาที่ไปบันทึกอยู่ในตำรา ที่ว่า ไปในขั้นต้นแล้วนะครับคือตำราของอาจารย์พลนิลผึ้งและตำราของ ร้อยโทประเสริฐ มณีเลิศนะครับ ซึ่งใครได้ศึกษาหรือได้ฟังคลิปใน YouTube ต่างๆก็จะทราบดีนะครับว่า พระแบบนี้มีการสร้างและปลุกเสกจริง และทันสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีรูปพระธาตุพนมด้วยนะครับ เหมือนเป็นการบ่งบอกว่า เกี่ยวกับ สร้างพระธาตุพนมนะครับเกี่ยวกับพระธาตุพนมมีความเกี่ยวพันกัน กับพระที่สร้าง พุทธศิลป์เป็นที่สวยสดงดงามและหาดูหาชมได้ยาก จะมีหลายแบบหลายอย่างนะครับบางองค์ก็จะไม่มี พระธาตุพนม อยู่ด้านหลัง และบางองค์ก็จะมีโรยพระบรมสารีริกธาตุหรือเม็ดพระธาตุ บางตำราก็บอกพระบรมสารีริกธาตุบางตำราก็บอกพระธาตุ โรยอยู่ ผสมอยู่กับ เศษอัญมณีนะครับ เศษอัญมณีนี้เป็นการบดนะครับเป็นการบด รูปลักษณ์จะแตกต่างกันไป ถ้าขยายด้วยกล้อง พันเอ็กซ์ ก็จะเห็นนะครับแต่ผมไม่มีกล้อง พันเอ็กซ์ ขยายให้ดูนะครับผมดูมาจาก ที่อาจารย์โจ๊กได้ขยายให้ดูนะครับ สวยสดงดงามมากครับจะเห็นความคมชัดของเนื้อ เพชรพลอยที่ผ่านการบดอย่างเป็นธรรมชาติ แตกเป็นเสี้ยวเป็นเสียงนะครับ ส่วนลูกปัดก็ จะมีความเงา สะท้อนแสง วิบวับ เหมือนรุ้งเจ็ดสีอยู่ใน ลูกปัดนะครับมีความสวยอยู่ในตัว และก็มีรูตรงกลางนะครับลูกปัด สมัยทวารวดีซึ่ง หาชมหาดูได้ยากในท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่มีอยู่ในองค์พระ ที่ท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตได้ นำไว้บรรจุไว้ที่องค์พระ ถ้าใครถือมีก็ถือว่าเป็นมงคลยิ่งเก็บไว้ในบ้านก็จะเป็นมงคลที่สูงยิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพราะกับผมยังมีพระแปลกๆอีกมากมายที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างและปลุกเสกไว้ เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีคงรักนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ